ที่นั่งสบายแค่ สองถึงสาม ที่ ปลั๊กก็มีไม่ทั่วถึง อะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้น
อืม
อืม เพราะนั้นคือเรามองว่าไม่ว่าเราไปอยู่จุดไหนเนี่ย ผมจะมองแค่พวก House Brand ที่เป็นคู่แข่ง ส่วน Amazon อาจจะไม่ใช่คู่แข่งโดยตรงนะครับ
อือ
แต่เรา Amazon เราก็ไปนั่งดูไหม เราไปนั่งดู เพราะอยากรู้ว่า
ค่ะ
traffic ของคนที่สั่ง Delivery ที่เข้ามาเนี่ย มันมีเยอะ เยอะมากน้อยแค่ไหน เพราะลูกค้า Delivery ไม่เหมือนลูกค้าหน้าร้านครับ ลูกค้า ลูกค้า Delivery เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่อาจจะพร้อมเปลี่ยน
ค่ะ
ถ้าเกิดเขาเจอร้านที่กินแล้วอร่อยกว่า แต่ที่เขายังสั่ง Amazon อยู่เพราะว่าหนึ่งอาจด้วยราคา สองคือไม่รู้จะสั่งร้านอะไร
อืม คือมันก็พื้นฐานสุดเนอะ ทีเนี้ย เอ่อ ในสถานะถามในมุมของลูกค้ากาแฟนะ คุณแมนมั่นใจได้ยังไงว่ากาแฟหรือเครื่องดื่มในร้านคุณแมนเนี่ยรสชาติดี เอาความมั่นใจจากที่ไหน
ความมั่นใจจากตัวเองครับ แล้วก็ทีมเพราะผม
อืม
เพราะผมมองว่าผมน่าจะเป็นคนที่กินกาแฟมาเยอะพอสมควร อาจจะไม่ใช่ดีที่สุดนะครับ แต่เหมาะสมที่สุดณราคานั้น
ค่ะ
แค่นี้ดีกว่า
อืมโอเค
ครับ
อยากรู้ต่อเรื่องของ เอ่อ ถ้าเกิดว่าตอนเนี้ย target group ของคุณแมนอะ คุณแมนได้ target group ณ ณ ตอนนี้แล้วนะ สำหรับ Sobta Next อะ คุณแมนคิดว่า คือเอาจริงอะ ตั้งแต่เราคุยกันมา เราไม่คุยกันเรื่องกาแฟเลย เราไม่คุยกันเรื่องรสชาติของ ของกาแฟที่กำลังจะขายเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้อยากรู้ว่า คุณแมนจะเน้นธุรกิจกาแฟไปในทางไหน จะเหมือนเดิมไหม หรือจะแบบไปทาง specialty มีแบบมัทฉงมัทฉะเกรดพรีเมียม หรือจะ คือตอนนี้เรารู้กันเนอะ แต่ละ แต่ละจุดของกรุงเทพมันก็มีจุดที่ให้ลงทุนได้ และมันก็จะมีจุดที่แบบอย่างที่บอกว่า Red Ocean อะ คุณแมนมองการเจริญเติบโตของร้านกาแฟ
ครับ
Sobta Next ไปในทิศทางแบบไหนบ้าง
คือผมอะ position ว่าผมอยากคล้ายๆ Amazon นะครับ
โอเค
เพราะว่าอะไรคือผมอยากเน้นให้คนเนี่ยสามารถจ่ายเงินซื้อกาแฟที่ร้านผมเนี่ยได้ทุกวัน
เข้าถึงได้ อืม
โดยที่ไม่ได้กระทบกับเงินในกระเป๋าอะไรมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะไปเป็น Special Specialty Coffee ไม่ไปแน่นอน
อือหือ
สองคือ
อือหือ
เอ่อ การที่เราต้องไปลงทุนแบบนั้น หนึ่งเนี่ย คุณต้องแบบรู้ลึกในเรื่องของกาแฟจริงๆ ซึ่งถามว่าผมรู้ลึกเองไหม ผมก็รู้เฉพาะในส่วนที่ผมหาข้อมูลมาเกี่ยวกับเมล็ดกาแฟระดับนี้ แต่ถามว่าผมทำแบบ drip เป็นไหม ทำ French press เป็นไหม หรือทำแบบ cold brew เป็นไหม ทำไม่เป็นนะครับ เราก็เลย position ว่าโอเค คาเฟ่ของเราคือทุกคนต้องเข้าถึงได้ แล้วก็ทุกคนต้องอยากนั่งมาทำงานนะครับ แล้วสำคัญก็คือใครอยากมาจัดกิจกรรมหรือชุมชน เอฟ ที อยากมาจัดกิจกรรม ขอให้มาที่นี่นะครับ
อืม ก็คือ position เป็นศูนย์กลางของการที่นำคนมาเจอกันอย่างที่คุณแมนและคุณ คุณฝ้ายเนอะได้พูดไว้ตั้งแต่ตอนต้นเนาะ
ใ
โอเคค่ะ ทีนี้กลับมาเรื่องเรื่องของ ธุรกิจกันบ้าง บางท่านนะคะ ก็มีคำถามแหละว่าแบบ เฮ้ย สมมุติว่าเราจะ เราจะเสียเงิน N- ค่า เอ็น เอฟ ที เนี่ย คือเราเหมือนเราอ่ะเราซื้อสมาชิกล่วงหน้า หนึ่งพันแปดร้อย บาท โดยที่ธุรกิจยังไม่ได้เปิดดำเนินการเลย เราเราเหมือนแบบเรา เราจ่ายเงินไปล่วงหน้าก่อน แต่เรายังไม่ได้เห็นอะไรเลยอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเทียบกับถ้าเทียบกับคู่แข่งอะคุณแมน อะไรที่ทำให้ ธุรกิจของคุณแมนอะมันน่าสนใจในการที่ลูกค้าจะมาจ่ายจะมายอมแบบเหมือนเสียเงินให้คุณแมนเอาเอาเงินอะไปหมุนทำธุรกิจก่อนบ้าง
ต้องบอกตามตรงครับมันต้องย้อนกลับมาก่อนว่า เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันคือภาพศิลปะ
อือหือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่เราอยากให้ทุกคนพิจารณาคือ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเนี่ย มันคุ้มค่ากับการสะสมภาพแบบนี้ไหม Utility เนี่ยมันคือเป็นการเพิ่มคุณค่าหรือเป็นการเพิ่ม value หรือเพิ่ม คุณค่าในการถือครองขึ้นมา
ค่ะ
เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับคือถ้าเกิดคุณจะพิจารณาเนี่ยคุณก็ต้องพิจารณาว่าถ้าปัจจุบันเรามีเรามีเท่านี้ vision เราเป็นแบบเนี้ย ภาพ เอ็น เอฟ ที แบบนี้ utility แบบนี้ ถ้าคุณมองว่า แบบนี้มันไปได้ หรือแบบเนี้ยมันคุ้มค่าที่จะเสี่ยงลองดูว่าโมเดลที่ผมพยายามจะทำเนี่ยที่ไม่มีคนอื่นเคยทำมันจะไปรอดไหม ถ้าคุณมองว่ามันพอเป็นไปได้ หรือคุ้มค่าที่จะเสี่ยงไม่กระทบกับเงินเย็นในส่วนของคุณ คุณก็ลงทุนครับ หรือคุณก็ซื้อครับ
โอเค เราไม่กล่าวเราต้องให้ทุกคนตัดสินได้ด้วย ด้วยวิจารณญาณของเขาเองเนาะขอบคุณค่ะ พี่เนย
ครับ เอ่ออันที่ยี่สิบห้าให้เมย์ถามด้วยเป็นคำถามสุดท้ายก่อนส่งมา
อ๋อโอเคได้ค่ะ อ่าโอเค ในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที ค่ะ คือ อันนี้พูดถึงเรื่องของเรื่องของ เอ่อ กำไรเนอะ ก็ค่อนข้างโหดนิดนึงค่ะคุณแมน เขาถามว่าถือ เอ็น เอฟ ที ที่เปรียบเสมือนถือหุ้นนะคะ ในราคา หนึ่งพันแปดร้อย แสดงว่ากำไรที่ได้ ที่ที่ได้เนี่ยจะมีการปันส่วนออกมาเท่าๆกันตามจำนวนหุ้นหรือไม่ หรือว่ามีการหักให้ founder ก่อนแล้วนำกำไรที่เหลือมาแบ่ง เข้าใจคำถามไหม
อ๋อเข้าใจครับ ก็จริงๆ
อืม
คือต้องบอกว่าจริงๆ ตัวตัว founder อย่างที่ผมอธิบายไปว่าจริงๆอ่ะเราเราใช้วิธีการรับรับเงินเป็นเป็นโปรเจกต์เป็น
อืม
project base นะครับ ว่าโอเค รับทำ art เนี่ยเท่าไหร่ เปรียบเทียบราคากลางมา ทุกคนสามารถเช็คได้อยู่แล้วว่าเช่น Fastwork จ้างสามร้อยแล้วคงไม่ได้จ้างหกร้อยหรือบางทีในการในในการจ้างอะครับมันมีเรื่องความเชี่ยวชาญหรือความเชื่อใจมาเกี่ยวข้อง
อืม
เช่นสมมติเวลาคุณว่าว่าจ้างทนายความทำไมคุณไม่ว่าจ้างทนายที่อยู่ที่ศาลเงินแบบค่าว่าความถูกๆทำไมคุณคุณจ้างคนที่เชี่ยวชาญเพราะบางทีคุณต้องการความเชื่อใจ เพราะฉะนั้นเรื่องราคากลางหรือเรื่องการใช้จ่ายเงินผมว่ามันเป็นเรื่องที่ยากอยู่ที่ว่ามันมันเหมาะสมหรือไม่กับสถานการณ์นั้นๆนะครับ
อ๋อ
ส่วนเรื่องการปันน่ะผมก็บอกเลยว่า จากที่อธิบายมาสมมุตินะครับ ถ้าสมมติผลโหวตออกมาคือปันผลจากไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของกำไรสุทธิ เราก็เอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนั่นแหละ ทั้งก้อนเนี่ย ห้าแสน ทำบัญชีผ่าน Centralized Exchange เอาขึ้นไปใส่ Vault แล้วก็เคลมไป เพราะนั้นคำตอบคืออะไรครับ มันก็ ห้าแสนเนี่ยก็ไปสู่คนที่ถือ เอ็น เอฟ ที ทั้งหมด แต่คนละเท่าไหร่ก็
ก็ถือว่า อืมอืม
ก็แบ่งไปตามสัดส่วนนะครับ
ค่ะก็ถือว่าชัดเจนตรวจสอบได้โอเค
โอเคฮะยังไงคำถามจะบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเอ่อคุณแมนอาจจะต้องดีใจเป็นพิเศษนะฮะวันนี้เพราะว่ามีคำถาม follow up มาอีกเยอะมากคือเนี่ย list มาสามสิบกว่าคำถามแล้วอะมีคนถามเพิ่มมาอีกอย่างน้อยสิบคำถามดังนั้นเดี๋ยวหลังจากที่เราจบคำถามที่เตรียมมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมา open question กันด้วยหน่อยหนึ่งด้วยวันนี้ถามคุณแมนก่อนมีเวลาถึงประมาณกี่โมงฮะเนี่ย
ก็เรื่อยๆครับสักสี่ทุ่มครึ่งก็ได้ครับ
เรื่อยๆนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวจะเร่งเวลาให้เดี๋ยวจะได้มีเวลา open question ให้หน่อยหนึ่งด้วย
ค่ะ
โอเคคำถามต่อไปไม่รู้ใครถามมานะครับคำถามโหดจน
งง
จนผม
งงกับคำถามเออ
จนผมถามดีไหมวะเนี่ยอ่ะถามแต่ว่าเออลองดูว่าสะดอกสะดอกสะดอก
สะดวก
สะดวกตอบสะดอกตวกนะครับ
จริงๆมันก็มันก็ต่อเนื่อง
จริงไม่ไม่ได้มีอะไรมากนะ
มันก็ต่อเนื่องจากคำถามเมื่อกี้แหละค่ะว่าถ้าเกิดว่าหนึ่ง เอ็น เอฟ ที เนาะมันเท่ากับ
หุ้นสตาร์บัค
หุ้น Starbucks อะ
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ใช่หุ้นสตาร์บัคตอนนี้อยู่ที่สามพันหกอ่า
เออ สามพันหก อ่า
คำถามคือถ้าถ้ามันอยู่ใน rate เนี้ยถามว่าทำไมถึงต้องมาถือ Sobta Next
เออเอาง่ายๆมันคือมันคือต่อเนื่องมาจากคำถามเมื่อกี้ว่าคิดว่าทำไมฉันจะต้องมาเสียตังค์พันแปดร้อยในการที่มาถือมาถือหุ้นทำไม
มีมี advantage อะไรที่เหนือ
เออมี advantage อะไรที่
เหนือกว่ากระถือหุ้นสตาร์บัคบ้างอ่าประมาณนี้
โอเคครับ ขั้นขั้นแรกผมก็ตอบอย่างนี้แล้วกันว่าจริงๆเอ่อโปรเจกต์หรือหุ้นในตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดไทยหรืออยู่ในใน NASDAQ อะไรก็ว่าไปเนี่ย มันก็มีทั้งหุ้นขนาดใหญ่ขนาดเล็กทำไมบางคนถึงเลือกที่จะซื้อหุ้นขนาดเล็กไม่ซื้อหุ้นขนาดใหญ่นะครับ เหมือนกันผมคิดว่าเสน่ห์ของธุรกิจขนาดเล็กกับใหญ่มันต่างกัน ใหญ่มันอาจจะมั่นคงนะครับ โกรทอาจจะมีบ้าง แต่ผมเชื่อว่ามันน่าจะจะเข้าถึงได้ยาก แล้วก็อาจจะมีความสัมพันธ์กับลูกค้าเนี่ยในเชิงธุรกิจกับลูกค้า ไม่ใช่มีความสัมพันธ์กันในเชิง community หรือ engagement อะไรที่ธุรกิจขนาดเล็กสามารถให้ได้ ยกตัวอย่างเช่นทำไมเอ่อเอาเป็นร้านตามสั่งหรือเป็นร้านราดหน้าทำไมพวกร้านที่ลุงลุงป้าป้าทำไมคนถึงยังไปใช้บริการเขา เพราะเขามี engagement โดยตรงกับกับลูกค้า ทุกคนสามารถคุยกับเจ้าของร้านได้ ทุกคนสามารถมาพูดคุยกับลุงลุงป้าป้าได้ผมว่าธุรกิจขนาดเล็กมันก็มีเสน่ห์ของมัน ผมก็คิดว่า Sobta Next หรือตัวสบตาเองมันก็มีเสน่ห์ในแบบของมันนะครับ
อืม